เอาของแท้ใส่
อืมเหมือนที่มีคนแนะนำว่าให้เอาใส่ power อย่างดีใส่ไปซะ
ครับผมก็ไม่ได้เช็คราคามาให้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดคิดว่ามันแพงก็หาของ
ค่ะ อืม
second hand เนี่ยผมคิดว่าคงยังพอหาได้ก็ยังดีกว่าสาย ไปเอาสายเทียมหรือว่าสายย้ำมาใส่เอานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนเรื่องที่2เนี่ยเรื่องเกียร์เนี่ย
อ่า
อาการอย่างเงี้ยนะครับ เข้าตัวดีแล้วต้อง
ต้องรอก่อน
3 รอถึง3นาทีถึง5 นาทีเนี่ยแล้วถ้าเกิด
ค่ะ
ผู้สูงอายุเนี่ยเกิดจำเป็นจะต้องไปโรงพยาบาลปัจจุบันทันด่วนแล้วคุณแก้วจะทำยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกียร์ออโต้ลูกเนี้ย
อืม ค่ะ
ในอาการเท่าที่ผมฟังเนี่ยมีปัญหาแน่ๆ
อืม
นะครับแล้วการที่มันมีปัญหาแล้วเนี่ยเราจะยกออกมาให้ช่าง overhaul เนี่ยมันจะไม่คุ้มแน่ๆยังไงค่าใช้จ่ายเป็นหมื่นแน่ทั้งที่เกียร์
ค่ะ
second hand รุ่นเนี้ยนะครับแต่ที่จริงแล้วเต็นท์เขาก็ใจดำนะฮะเพราะว่า
อืม
ราคามันไม่ได้แพงมากมายอะไร ลูกหนึ่งผมว่าไม่น่าจะเกิน 5-6 พันบาทด้วยซ้ำ
ค่ะ
ก็ยกเปลี่ยนให้ซะแสดงว่าคุณเอาไปให้เขาแก้ไขให้เขาไปดูแลแล้วแล้วเขาส่งรถกลับมาก็ยังมีอาการอย่างนี้อยู่ก็แสดงว่าไม่ได้เปลี่ยนเกียร์ถ้าเปลี่ยนเกียร์ในอาการนี้ต้องไม่มีถูกไหมครับ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็เรื่องสุดท้ายเนี่ยที่มีเสียอาการคือดังคลืดคลาดคลืดคลาดใต้ท้องเนี่ย
อืมอืม ค่ะกระจายสี่ล้อเลย
สรุป แล้วสรุปแล้วรถคันนี้มันมีอะไรดีบ้างก็ไม่ทราบนะฮะเพราะว่า คือสรุปแล้วเนี่ย ทั้งระบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบข้างหน้าหรือข้างหลังในระบบช่วงล่างทั้งหมดเนี่ย หรือแม้กระทั่งลูกปืนล้อเนี่ย
อืม
คุณแก้วก็ต้องตรวจสอบทั้งหมดแล้วล่ะ
ค่ะ
มีอะไรหลวมมีอะไรชำรุดนะครับหรือมีอะไรตายมีอะไรฉีกขาดเนี่ยก็คือต้อง maintenance ต้อง
อืม
modify หมดแล้วล่ะช่วงล่างนะครับอาการตรงเนี้ยจะต้องหายไปหรือแม้กระทั่งความชราภาพของตัวยางเองก็ด้วยนะฮะว่ายางเนี่ยลองดูสิครับว่าอายุการใช้งานเนี่ยมันกี่ปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนคุณแก้วควรจะต้องเริ่มเช็คจากระบบสาย power ด้วยแล้วก็ช่วงล่าง
ครับ ครับ
ทั้งระบบเลยใช่ไหมคะแล้วก็ระบบเกียร์อืม
ครับทั้งระบบเลยต้องตรวจสอบนะครับให้ร้านตั้งศูนย์เขาช่วยตรวจสอบให้
ค่ะ
นะครับก็ที่จริงแล้วลองคุยกับทางรถทางเต็นท์ดูนะฮะลองให้เขาช่วยดูรับผิดชอบให้หน่อยนะครับ
ทางเต็นท์ ค่ะ ค่ะเอายังไงก็จะได้แก้ให้ถูกทางด้วยนะคะจะได้งบประมาณไม่บานปลายด้วยคุณแก้วนะคะเอาละมากันที่สายโทรศัพท์บ้างนะคะจากอยุธยาค่ะคุณธนพลอยู่ในสายสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ปรึกษาเรื่องอะไรเชิญค่ะ
รถผมตอนนี้จะถึง80,000 โลแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ที่ศูนย์เขาโทรมาถามผมถามว่าต้องเปลี่ยนอะไรบ้างเขาบอกว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกหัวเทียน
อืม
น้ำมันเกียร์ นะฮะแล้วก็เขาบอกว่าค่าใช้จ่ายประมาณ6,000 ทีนี้ผมคิดว่ามันค่อนข้างจะแพงครับถ้าเกิดผมไปทำตามพวกออโต้บอยหรือว่าพวกแอคหรือว่าพวกบิ๊กบิ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่มั่นใจในมาตรฐานของช่างที่นั่นนะครับผมเลยอยากให้อาจารย์แนะนำว่าจะยังไงดีครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เป็น 80,000 โลนี่เป็นรถรุ่นไหนครับ
วีออสปี07นะครับ
อ๋อรถ Toyota Vios ใช่ไหมครับ
ครับผม
คืออย่างน้อยสุด Toyota Vios รุ่นนี้
ค่ะ
เขาคอมเมนต์เลยว่าน้ำมันเกียร์เนี่ยน่าจะต้องเป็นของเขา
อืม
นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งเลยนะครับ
ครับผม
เพราะว่าเกียร์รุ่นนี้ก็ค่อนข้างที่จะบอบบางแล้ว sensitive ค่อนข้างจะสูงมากนะครับ
ค่ะ
คือที่จริงแล้วคุณจะให้ข้างนอกทำก็ได้แต่คุณลองศึกษาราคาข้างนอกดูก่อนสิครับ นะครับว่าตามรายการที่โตโยต้าเขาแจ้งมา
อืม
6,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับ ข้างนอกเนี่ยเขาทำให้คุณในราคาเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าข้างนอกเขาแนะนำทำให้คุณสัก 4,000 ไปปลายๆเนี่ยถ้าเป็นผมในความรู้สึกของผมเนี่ยผมให้โตโยต้าทำนะครับ
อืม ค่ะ
ครับผม
เพราะแสดงว่าแต่น้ำมันโตโยต้าเนี่ยมันก็ไม่ได้แพงกว่าข้างนอกสักเท่าไหร่นะผมว่า
อืมอืม
ลองศึกษารายละเอียดดูให้ดีนะครับมันจะมีไส้กรองน้ำมันเกียร์หรือว่าไส้กรองน้ำมันเครื่องหรือว่าไส้กรองอากาศอุปกรณ์อะไรอย่างอื่นเนี่ยเยอะแยะด้วยหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ครับแล้วอย่างไส้กรองน้ำมันเกียร์นี่จำเป็นต้องเปลี่ยนไหมฮะ
ก็จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็อย่างที่ผมเรียนข้างต้นนะครับเอาตามกำหนดที่บริษัทเขากำหนดดีกว่า
อืม
นะครับถ้าเขาบอกให้เปลี่ยนคุณก็เปลี่ยนไปเถอะเชื่อผม
ค่ะ
นะครับเพราะรถเรายังใหม่อยู่
ค่ะก็ถือว่าน้ำมันเกียร์ก็สำคัญด้วยศูนย์
ครับ
ครับผม
ก็แนะนำด้วย
คือให้ข้างนอกทำได้ครับแต่ลองเช็คราคาดูก่อน
อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วเวลาถ้าเกิดคุณจะให้ข้างนอกทำเนี่ยคุณเอาสมุดคู่มือของคุณเนี่ยไปให้เขาด้วย นะครับขอให้เปลี่ยนไปตามสเปคของเรานะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดและน่ากลัวที่สุดก็คือน้ำมันเกียร์
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
ครับผม
เอาละ
ครับ
ครับขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะมากันสั้นๆนะคะที่คำถามทางแฟกซ์บ้างนะคะบอกว่าเป็นแฟนคลับรู้ทันยานยนต์เลยนะคะคุณเอกส่งมาจากท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะคะบอกว่าจะซื้อรถใหม่2คัน2รุ่นนะคะ คันแรกคือ Toyota Fortuner รุ่น V 3000 นะคะบอกว่าเป็นเครื่องดีเซลค่ะอีกคันหนึ่งก็เป็น Chevrolet นะคะ Captiva เครื่อง 2,000 ดีเซลเช่นเดียวกันอยากให้ช่วยวิจารณ์ในเรื่องประสิทธิภาพคุณภาพเครื่องยนต์ความทนทาน ความประหยัดความแรงความทรงตัวทุกอย่างเลยว่าอย่างนั้นค่ะแล้วก็รวมถึงเรื่องอะไหล่ด้วยแต่ละวันนี้นะคะบอกว่าผมชอบเดินทางท่องเที่ยวชอบขับรถประมาณ100ถึง300กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ครับ รถสองรุ่นนี้ราคาขายป้ายแดงก็คงราคาใกล้เคียงกัน
อืม ค่ะ
นะครับประมาณล้านต้นๆนะฮะ ก็ในความรู้สึกเนี่ยผมคิดว่า เอาราคามาเป็นตัวเปรียบเทียบสำหรับรถสองรุ่นนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรื่องประสิทธิภาพและคุณภาพเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ความทนทานของเครื่องยนต์ในระยะยาวเนี่ยนะครับสำหรับรถสองรุ่นนี้ผมตอบเป็นข้อๆกันละกันนะครับน่าจะอยู่ที่โตโยต้าครับ
ค่ะ อืม
นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องความประหยัดเนี่ยนะครับความ
ค่ะ
ประหยัดเนี่ยนะครับยังไงเนี่ยอยู่ที่แคปติว่าแน่นอน
อืม
นะครับเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยซีซีต่ำกว่าแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะประหยัดกว่าในทุกสภาพถนน
ค่ะ อืม
นะครับแต่ถ้าใช้ในเมืองด้วยกันเนี่ย ยังไงโตโยต้า 3,000 เนี่ย กินมากกว่าอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าวิ่งทางไกลๆด้วยกันเนี่ยนะครับคือโหลดเครื่องยนต์เนี่ยในเมื่อซีซีสูงกว่าเนี่ยโตโยต้าประหยัดกว่านะครับแต่ถ้าวิ่งในเมืองด้วยกันเนี่ยน่าจะเป็นตัว
ค่ะ
2,000 ซีซีนะครับ
อืม
ส่วนเรื่องความแรงเร็วนะครับแล้วก็ทนทานเนี่ยของ body เนี่ยตัวนี้ยังไงคิดว่าคงอยู่ที่โตโยต้า
ค่ะ อืม
นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องการทรงตัวนะครับแล้วก็สมดุลของตัวรถเนี่ยแคปติว่าแน่นอนนะครับเพราะเทคโนโลยีสูงกว่านะครับ
ของรถยนต์ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เรื่องการอะไหล่ในการบริการนะครับไปรถอนาคตข้างหน้าไปเสียหายต่างจังหวัดอะไรประเภทนี้นะครับ
ค่ะ
หาศูนย์บริการง่ายกว่าหาอะไรง่ายกว่าก็น่าจะอยู่ที่โตโยต้านะครับอนาคตข้างหน้าขายขาดทุนมากกว่าก็คงเป็นแคปติว่า
ค่ะ อืมค่ะก็เป็นคนชอบเดินทางท่องเที่ยวด้วยยังไงก็ลองดูเพราะแต่ละข้อที่คุณอัจฉริยพรอธิบายมาก็ชัดเจนนะคะชัดเจนว่าควรจะเป็นรุ่นไหนอะไรยังไง
นะครับ ครับ ในความรู้สึกของผมนะครับ
ค่ะ ค่ะเอาเป็นว่าในความรู้สึกของคุณชัยพรแล้วก็ฝากไปถึงด้วยถ้าหากว่าจะซื้อรถคันไหนเนี่ยนะก็ดูกันให้รอบคอบด้วยนี่ชัดเจนมากแต่ละข้อในเรื่องของประสิทธิภาพความประหยัดความเร็วความแรงบริการอะไร
ครับ ครับ ครับ
ชอบท่องเที่ยวก็น่าจะเป็นอีก
ฮะ
<laughs> ตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆนี่แหละค่ะเอาละค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมก็ยังสามารถติดตามรายการรู้ทันยานยนต์ได้ค่ะทุกเย็นวันเสาร์นะคะเวลาประมาณ
ครับ ครับ
6 โมงนะคะถึง 1 ทุ่มค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณวิทยากรของเราก่อนนะคะคุณชัยพรสิริสวัสดิ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะส่วนในสัปดาห์หน้านะคะรายการของเรานั้นจะมีสาระอะไรมาฝากก็ต้องติดตามชมกันก่อนนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ